วิธีการกดรับสิทธิ์ Line OA นะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะ เราต้องส่งข้อมูลให้กับบริษัทก่อนนะคะ พิมพ์ว่าขอรับ Line OA ค่ะ แล้วก็นะคะหลักฐานที่เราโอนเงิน แล้วก็ หลักฐานการสั่งซื้อสินค้านะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ให้เรารอบริษัทตอบกลับมาก่อนนะคะ เมื่อบริษัทตอบกลับมาเนี่ยนะคะ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยนะคะกรุณา กดที่ลิงก์นะคะ เพื่อรับสิทธิ์ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ตรงเนี้ยให้เรากดที่ลิงก์นี้เพื่อรับสิทธิ์ก่อนนะคะ กดที่ลิงก์นี้เพื่อรับสิทธิ์ก่อน หลังจากเรากดที่ลิงก์นี้รับสิทธิ์ปุ๊บนะคะ ก็กดนะคะ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี LINE กดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี LINE นะคะ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณได้รับสิทธิ์แอดมินในบัญชีทางการนะคะ ตรงนี้ให้เรากดตกลงค่ะ โอเคค่ะ พอเรากดตกลงเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะดาวน์โหลดแอปนะคะ Line OA ไว้หน้าจอค่ะ แอปนี้นะคะให้ดาวน์โหลดไว้ หลังจากที่เรานะคะดาวน์โหลดแอปนี้ไว้แล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ ไลน์นี้นะคะกดไปที่ Line OA นะคะ แบบนี้ก่อน กดไปที่ Line OA แบบนี้ก่อน บริษัทก็จะส่งมาให้แบบนี้เห็นไหมคะ บริษัทก็จะส่ง Line OA ตัวนี้มาให้เรา ให้เรากดเปิดนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นให้เรากดเปิดตรงนี้ เรากดเปิดไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าใช่ไหมนะคะ กดที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะ กดที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้1ครั้ง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปผู้ชายถือป้ายนะคะ แล้วก็กดผู้ชายถือป้าย1ครั้ง อันนี้คือคัดลอกลิงก์ว่าใช่ Line OA ของบริษัทไหมเราจะดูก่อนนะคะ กดคัดลอกลิงก์1ครั้ง แล้วเราอาจจะกดไปวางนะคะ กดวางก่อนนะคะ ทดลองกดวางก่อน ลองกดวางก่อนนะคะ ที่ไหนก็ได้กดวางไปก่อน หลังจากนั้น เรากดไปเปิดดูนะคะ ว่าใช่ LINE ของบริษัทไหมนะคะ กดเปิดดูค่ะ เห็นไหมคะ บริษัทส่งมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ บริษัทส่งมาจะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น Line OA ของบริษัทนะคะ มันจะมีข้อมูลทั้งหมดเลย ใบจดทะเบียนทั้งหมดเลยเห็นไหมคะใบจดทะเบียนทั้งหมดเลยแบบนี้ค่ะ นี่เป็น Line OA ของบริษัทหน้าร้านค้าออนไลน์นะคะ ลูกค้าเห็นเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะ เป็นข้อมูลของบริษัททั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นให้เราเปลี่ยนรูปเป็นรูปของเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อของเรา นะคะ เปลี่ยนเป็นรูปของเราแล้วเปลี่ยนเป็นชื่อของเราแล้วก็ วิธีการเนี่ยนะคะ เมื่อเราได้ลิงก์ตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นลิงก์ Line OA เนี่ยเราสามารถที่จะเอาลิงก์เนี้ยนะคะ ไปวางในนะคะ เอาไปวางในหน้าช่อง TikTok ได้ในกรณีที่เรามีเพื่อนครบ 1,000 นะคะ ในกรณีที่เรามีเพื่อนครบ 1,000 สามารถเอาลิงก์ Line OA เนี่ยไปวางหน้าช่อง TikTok ได้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ การคัดลอกตรงนี้นะคะ คัดลอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะนะคะเอาไปวางหน้าช่อง TikTok ถ้าในกรณีเรามีเพื่อนครบ 1,000 ก่อนนะคะ เราก็ไปที่หน้าช่อง TikTok แล้วก็ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นไปที่เว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกดวางตรงนี้ได้แล้วกดบันทึกนะคะแค่นั้นเอง หลังจากนั้นนะคะ Line OA ก็จะเด้งมาอยู่ที่หน้าจอแบบนี้ เราก็สามารถที่จะกด นะคะ เราก็สามารถที่จะกดเห็นไหมคะแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยนะคะ ลูกค้าทักหาเราก็สามารถกดเพิ่มได้ อันนี้ก็คือการ นะคะ วางลิงก์ Line OA หน้าช่อง TikTok นะคะ วางลิงก์ Line OA หน้าช่อง TikTok เพื่อให้คนเนี่ยนะคะทักหาเรามาใน Line OA นะคะ แล้วก็ เชื่อมต่อนะคะ ที่มาเจอ Droprich เนาะ ทีนี้เมื่อเราเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ เมื่อเราเข้าไปที่หน้า Line OA แล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้าง มี 2 อันนะคะ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ กับเพิ่มบัญชีใหม่ตรงนี้ก็คือเพิ่มบัญชีใหม่ก็คือเป็นลิงก์ Line OA นะคะ ของบริษัทเนาะเป็นลิงก์ Line OA ของเรานี่แหละ Line OA ของเรานะคะ ที่มันมีข้อมูลบริษัทอยู่ แล้วเราก็ต้องเข้าไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ตรงนี้ด้วยค่ะ เราเข้าไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่เราจะเจอแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเปิดเข้าไป นะคะ เปิดเข้าไปให้ไปหานะคะ ไปหาข้อมูลนะคะ บรรทัดที่นะคะ ไปหาข้อมูลข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอีกเห็นไหมคะ ให้ดูที่ข้อ 3 กับข้อ 4 เห็นไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องใส่ ข้อ 3 รหัสแนะนำคืออะไร แล้วก็ตรงข้อ 4 เห็นไหมคะ ข้างหลังเท่ากับให้เราใส่รหัสแนะนำรหัสแนะนำเอามาจากไหนนะคะ รหัสแนะนำเนี่ยของ Droprich ค่ะ เอามาวางไว้ในช่อง Line OA นะคะ รหัสแนะนำ <coughs> แล้วก็ไปที่หน้า Droprich นะคะ แล้วกดที่ My Code ตรงนี้ค่ะ รหัสแนะนำที่เราตั้งไว้อย่างเช่นยกตัวอย่าง AOY 168 ตรงนี้คือรหัสแนะนำของเรา <coughs> นะคะ กดคัดลอกค่ะ 1 ครั้ง แล้วยุบไปที่ Line OA แล้วเอาไปใส่นะคะ ข้างหลัง ข้อ 3 ตรงรหัสแนะนำนะคะ กดวาง มาแล้วค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ข้างหลังนะคะ กดวาง แค่นี้เองค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ <coughs> หลังจากนั้นให้เรากดบันทึกหาช่องบันทึกเห็นไหมคะ สีเขียว วางเสร็จแล้วใช่ไหมอย่าลืมนะคะ ข้อ 3 กับข้อ 4 นะ ข้อ 3 นะคะ ตรงรหัสแนะนำเอามาใส่ ข้อ 4 นะคะ หลังเท่ากับเอารหัสแนะนำมาใส่ หลังจากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ 1 ครั้ง กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งโอเคนะคะ <coughs> เมื่อเรากดบันทึกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ ข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่ลูกค้าทักหาเราเนี่ยก็เขาก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสมัครแอป Droprich ผ่านลิงก์เราได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ Line OA นะคะ ตรงนี้น่ะจะเป็น Line OA ที่สามารถเก็บลูกค้าทั้งหมดเลย ไม่ว่าลูกค้าจะทักหาเรา พันคนหมื่นคนแสนคนก็สามารถเก็บลูกค้าได้ทั้งหมดแตกต่างจากไลน์ส่วนตัวค่ะไลน์ส่วนตัวเนี่ยเวลาที่เราจะคุยกับลูกค้าเนี่ยเราต้องคุยทีละคน แต่ถ้าเป็น Line OA ที่ลูกค้าทักหาเราเนี่ยนะคะเขาจะเก็บข้อมูลลูกค้าไว้หมดเลยนะคะพันคนหมื่นคนแสนคนเนี่ยเวลาที่เราจะ broadcast ตรงนี้คือการ broadcast คือยิงปุ่มโฆษณาแค่ครั้งเดียวเวลาเรามีโปรโมชั่นหรือเราจะยิง โฆษณาอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะเห็นพร้อมๆกันหมื่นคนแสนคนตรงนี้เลยค่ะนี่คือข้อดีของ Line OA นะคะแล้วก็เป็นข้อมูลของบริษัททั้งหมดเลยแล้วก็มันน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นรูปของเราแล้วก็เป็นชื่อของเราด้วยค่ะ